สวัสดีครับ พบกับผมนะครับช่างโรจน์ ปราจีนนะครับในช่อง YouTube ช่างโรจน์ ปราจีนนะครับเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อ เอ่อ YouTube แล้วนะครับเป็นช่างโรจน์ ปราจีน ตอนแรกมันเป็นเอ่อ บ้านนอกซิ่งไทยแลนด์นะครับพอดีเปลี่ยนชื่อ ก็เลยมาแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับคนที่ติดตาม ห้าพันหนึ่งร้อย คนนะครับก็ วันนี้ภายหน้าตัวเองรู้สึกเขินๆนะครับ วันนี้มาสอนน้องๆแล้วกันนะเกี่ยวกับ กระบอกโช้คสำหรับโช้คตลาดนะครับที่น้องซื้อมาเปลี่ยนกันนะครับส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องซีลแตก ซีลแตกนะครับซีลค่อนข้างที่จะมีปัญหาซีลมันเป็นงานงานฉีดครับงานบล็อกซีลซีลตัวธรรมดาครับไม่ใช่ซีลแท้ ซีลตลาดมันก็ค่อนข้างที่จะแตกครับน้ำมันอัดมาก็เราจะไม่รู้ว่าอัดเท่าไหร่ครับเวลากระแทกหลุมแรงมันก็แตกครับซีลไม่นำให้ซื้อเปลี่ยนดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับซีลโช้คที่เอ้ยโช้คที่ ตลาดที่ซื้อมาแล้วนะครับแล้วใช้งานไปสักพักหนึ่งก็จะแตกไปชมกัน มานี่ครับก็ นี่ครับโช้คตัวนี้ครับ เป็น เขาเรียกว่า น้ำมันค่าน้ำมันนะครับ นะครับค่าน้ำมัน เต็มมือผมเลยนะครับน้ำมันเครื่อง ก็ตัวนี้ ดัดแกนมาแล้วนะครับเปลี่ยนซีลโช้ค ใหม่คู่หนึ่งนะครับ สำหรับน้องที่ ไว้ขอเตือนน้องๆนะครับไว้แบบซีลโช้คปล่อยไว้นานนะครับถ้ามันร่วนถ้ามันรั่วแล้วปล่อยไว้นานนะครับ มีโอกาสที่แกนมันจะสึกหรอนะครับแกนมันจะเป็นรอย เป็นรอยนะครับเป็นรอยอะไรนะครับเป็นรอยระหว่างดินกับ เขาเรียกว่า ดิน กับแกนนะครับมันเกิดการเสียดสีกันนะครับหรือว่าพวก ขี้หินขี้ดินนะครับมันไปเกิดการเสียดสีระหว่าง มันเป็นค้ำระหว่างซีลกับแกนนะครับเวลามันกระเด้งครับ เกิดเป็นรอยครับสีไปสีมาแกนเกิดเป็นรอยครับทำให้แกนพังนะพาแกนพังมีกันถ้าปล่อยซีลโช้ครั่วนานๆนะครับ ตัวนี้นะครับอย่าปล่อยไว้นานนะครับ ก็มาเรามาเลือกกันเลยครับผม มาครับมาเลือกถอดกันนะครับ อันแรกครับเอาหกเหลี่ยมที่บ้านนะครับน่าจะมีอยู่นะครับ ทำเองที่บ้านนะครับเปลี่ยนซีลโช้คถอดครับกด หาอะไร ค้ำก่อนครับค้ำก่อนแล้วเราก็กดเท้าเหยียบครับ เท้าเหยียบนะครับ แล้วก็กดเลย อ่ะ อย่าเพิ่งไปถอดตัวนี้นะครับอย่าเพิ่งไปถอดตัวนี้ ให้สปริงมันค้ำกับตัวนี้ก่อน ให้มีแรงค้ำกันจะได้ถอดง่ายนะครับ ก็หมุนเลย คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆที่ จะเปลี่ยนซีลโช้คเองที่บ้านไม่ยากครับไม่ยากขอให้มีหกเหลี่ยมนะครับกับประแจที่ถอดนะครับ อ๋อครับแล้วก็ หาถาดมาลองนะครับเพราะว่าจะเลอะอยู่ ผู้ปกครองที่บ้านอาจจะด่าได้นะครับหรือว่าเมียที่บ้านอาจจะด่าได้นะครับผม ก็ ตัวให้มันรู้สึกว่าน้ำมันใกล้หมดละ หรือวางไว้ก็ได้ครับ เพราะมันจะล้ม วางไว้เลยดีกว่าครับ แต่แนะนำให้เอากระดาษอะไรมาลองก็ได้ครับ กระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่าอะไรมาลองก็ได้นะครับจะได้ไม่เปื้อน แต่ที่ไม่เป็นไรหน้าบ้านผมมันซ่อมรถอยู่แล้วนะครับข้างนึง ออกนะครับ เอาไว้นิดนึงนะครับ อืมข้างนี้แห้งเลยไหมครับ นิดเดียวอย่างแรกที่เราจะดูนะครับเราต้องถอดมาดูครับคือรู้แล้วล่ะรู้แล้วว่าซีลมันรั่วนะครับน้ำมันมันเยิ้มเรารู้แล้วล่ะครับรู้ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องถอดมาดูนะครับเผื่อข้างนอกมันไม่เห็นนะเพราะมันค้ำออกมาข้างนอกนะครับเนี่ยตรงที่จับนะครับ อยู่เนี่ยเราไม่เห็นหรอกตอนอยู่ในกระบอกครับพอถอดกระบอกมาเราต้องดูนะว่าแกนมันเป็นรอยไหม มันจะเป็นรอย ไม่ไหม้ครับเป็นรอยแบบมีรอยเหมือนอะไรข่วนๆนะครับนั่นแหละคือใช้ไม่ได้ นั่นนะให้เปลี่ยนแกนนะครับ อย่างแรกเราต้องถอดดูเราต้องดูกันครับถอดกระบอกเสร็จปุ๊บเราต้องถอดแกนดู นี่ครับอ่ามีเสียงไก่เข้ามาด้วย นะครับอ่าเนี่ยครับมันจะเป็นรอยครับมันใช้ไม่ได้ครับเอาผ้าลูบครับดูนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ เริ่มนะครับอาการนะครับ ดูกล้องครับ แป๊บนึงนะครับอาจจะไม่ซูมชัดเนี่ยครับเริ่มแล้วครับเป็นรอยขีดขีดเห็นไหมครับ อ่า จะรอยเส้นๆเนี่ยเริ่มแล้วมีอาการนะครับเห็นไหมครับปล่อยไว้นาน พวกดินพวกอะไรไปไป ไปเขาเรียกว่าไปขัดกับ เอ่อ เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าซีลปั๊มให้ซีลซีลโช้คครับ มันก็เลย เกิดการเสียดสี บ่อยๆทำให้เกิดเป็นรอยนะครับ เนี่ยแกนเรื่องดีนะเปลี่ยนกันทำแม้นต้องเปลี่ยนแกนอีกนะครับมาถอดตัวนี้ครับเยี่ยม ตัวใหญ่ ตัวนี้ถ้ามันไม่มีที่จับนะครับเราก็ไปจับกับ แผงคอนะครับแล้วก็เอาน็อตขันเอานะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่ม นี่ครับเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับอ่ะเรามาจับตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ดึงเข้าไปครับ นี่ครับ แล้วก็เบอร์สี่นะครับ ถอดเมื่อกี้ออก เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขันนิดนึงนะครับขันเข้าไปเลยแล้วก็ขันออกครับ เอา ถ้ามีคนอยู่ที่บ้านหรือว่าประแจเราตอกตู้ครับขันก็ได้นะครับ ขันเลยครับผมง่ายๆ เครื่องมือครับที่จะลกนิดนึงครับ มา ขันล็อกเริ่มขันล็อก เราขันล็อกกันนะครับ ที่ให้น้องถอดให้ผมก็ลืมถอดเลยครับตั้งแต่แรก เพราะว่าน้องๆน่าถอดเป็นอยู่นะครับสำหรับ กระบอกโชคนะครับ ให้ถอดแกนโชคเปลี่ยนโชคน่าจะถอดเป็นกันอยู่แล้วแต่ว่าถอดเป็นซีลโชคอะไรค่อนข้างที่ เขาเรียกว่าใช้ประสบการณ์ ไม่ไม่ไม่ใช่ประสบการณ์ดิ ความชำนาญนะครับนิดนึงครับเพราะว่ามันต้องใช้รายละเอียดเวลาตอกซีลโชคเข้าครับ ตอนนั้นปุ๊บแล้วก็ขันออก พอล็อกแล้วปุ๊บ นะครับ ขันออกเลยนะครับ อ่าขันเต็มออกครับ เพราะว่าเราไม่มีไปอย่าไปเอาอะไรมาคีมล็อกมันหนีบนะครับไม่เอานะครับพังนะครับกระบอกแกนพังนะครับ มาหมุนเดินออกครับ อ่าผมล้างเสร็จแล้วครับล้างเสร็จแล้วปุ๊บ ล้างเป็นซีลนะครับให้มันเกลี้ยงข้างในมันเกลี้ยงครับให้มันเกลี้ยง นะครับผมเอาซีลใหม่มาแล้วนะครับผมก็ ดึงออกเลยครับดึงออกเลยนะครับดึงออกปุ๊บ ปุ๊บ ก่อนที่จะเอาเข้าครับเราชโลมน้ำมันให้มัน เรียกว่าให้มันในนี่ก่อน ให้มันลื่นก่อนที่จะจะต่อเข้านะครับเพราะว่ามันต้อง ต้องใช้แรงนิดนึงครับเดี๋ยวมันจะไป เขาเรียกว่า เดี๋ยวมันจะปลิ้นถ้าเรียกปลิ้นนะครับภาษาบ้านผมเขาเรียกปลิ้น นะครับผม มันจะปลิ้นนะครับ เติมน้ำมันนะครับมันมีสองตัวนะครับอันนี้ซีลกันฝุ่นอันนี้ซีลโชคเราก็ตอกซีลโชคเข้าไปก่อนนะครับ อ่ะชโลมน้ำมันให้ลื่นๆน้ำมันโชคครับชโลมนะครับ ปุ๊บ อ่า หลายคนเขาจะเอาแบบ แล้วก็ ตอกครับตอกให้มันเสมอกับกระบอกนะครับ อ่า หลายคนก็จะจะเอา ไอ้พวงแบนตัวนี้ห้ามเลยครับห้ามเลยนะครับ ซีลแตกครับหรือว่า อืม พวกกระบอกเอ่อ กระบอกโชคหรือว่าเอา ลูกบล็อกไม่ได้นะครับมันแข็งไปครับมันแข็งไปครับมันเกิดการสึกหรอหรือว่า ยุบตัวนะครับผมไม่แนะนำนะครับอันนี้จากประสบการณ์นะครับผม หรือว่าใครก็ หรือใคร แบบไหนก็แล้วแต่ครับแต่ว่าผมใช้แบบนี้นะครับเอาซีลโชคเก่าที่เรางัดออกเนี่ยนะครับ นี่เลย นะครับตอก วางให้เสมอนะครับ ตอกเลยนะครับ ถ้าที่จะใช้ ความอดทนสูงอยู่นะครับตอกหมุนนะครับตอกแล้วหมุนครับตอกแล้วหมุน นี่ครับตอกแล้วหมุนครับ นะครับ ต่อให้มันยุบเสมอที่เราตอกมันอันตอนเข้าครับทำมันเสมอครับ นี่ครับแค่นี้ครับง่ายๆนะครับเรางัดออกเลยนะครับ งัดตัวเก่าออกผมแบนงัดเลยครับ แต่อย่างงัดโดนตัวใหม่นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ดูนะครับเห็นไหมครับ อ่า เข้าแล้วครับโอ้เห็นไหมครับแล้วก็เอาคลิปล็อก ที่เรางัดออกเมื่อกี้นะครับ ใส่เลยนะครับคลิปล็อกใส่เลย นะครับ ครับ คลิปล็อกใส่ปุ๊บ แล้วก็ซีลฝุ่นใส่ นะครับ เดี๋ยวผมมาใส่ให้ดูข้างเดียวแล้วกันนะครับเพราะมันใส่ได้เหมือนกันนะครับใส่เหมือนกันเลย นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเมื่อกี้จะได้ไม่ยาวน้องๆจะได้ ไม่น่าเบื่อด้วยนะครับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่ที่ไม่เคย น่าทำรถใหม่ๆแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เบื่อ นะครับอ่ะจับแกนขึ้นมานะครับ ลูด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 นะครับลูดลูดปุ๊บ ใส่ตัวนี้นะครับใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าปุ๊บ เห็นไหมครับปุ๊บดันเข้าไป ดันนะครับปุ๊บแล้วก็ ใส่ สปริง เอาถี่ลงนะครับถี่ลง ปุ๊บ ปึ้ง แล้วก็กดลงครับ กดลง ก็นี่ครับ อ่า นะครับหมุน ขยับให้มันตรงล็อกครับ หรือจะเอาไอ้นี่ก็ได้นะครับ จับให้มันตรงนะครับแล้วก็หมุน เสร็จปุ๊บ นะครับ แล้วก็ นี่เลยขันน็อตนะครับ ขันน็อต อ่า ล็อก หาอะไรล็อกก็ได้ครับให้มันแน่น ครับเข่าค้ำก็ได้ครับหมุน ล็อกแน่นเสร็จปุ๊บโอเคเรียบร้อย นะครับ ซีลตัวนี้ตัดมาครับเหลือแค่ตัดไปสองนิ้วครับ มันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับดึงสปริงออกแล้วก็เติมน้ำมันโชคนะครับ อย่างละครึ่งขวดพอนะครับครึ่งขวดพอนะครับแล้วก็กลับประมาณเอานะครับ ถ้าจะเอาสลิงก็ได้ครับตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ โชคเดิมนะครับแต่สลิงผมในซีซีมันหายไปแล้ว ประมาณ สี่สิบหรือห้าสิบของเวฟนะครับผมจำไม่ได้แต่ผมจะเติมครึ่งขวดแล้วกันนะครับอันนี้มัน มันสองร้อยซีซีนะครับ ดูสักสี่สิบก็ได้ถ้ามีซิงค์ถ้าไม่มีซิงค์นะครับจะทำไงนะครับกะเอาครับ เสร็จหนึ่งส่วนสี่นะครับ เราก็ ประมาณนี้สัก หรือ หาอะไรมาตวงนะครับตวงสัก ขวดร้อยดีกว่านะครับแถวบ้านน่าจะมีขวดร้อยอยู่ใช่ไหมครับ อ่า เรียวๆนะครับเรียวๆเลยนะครับ สัก นี่ครับ เทเลยนะครับ เทเลยนะครับ สักเนี่ยประมาณนี้นะครับ ตูดของขวดร้อยนะครับ หรือใครมีซิงค์ดูดนะครับก็สักสี่สิบก็พอเราลองเติมดูเพราะเนี่ยปกติมันห้าสิบกว่าหรือสี่สิบใช่ไหมพี่แต่นี่มันตัดมาแล้วสองตัดมาสองนิ้วนะครับ มันก็จะสั้นลงก็จะปริมาณน้ำมันก็จะน้อยลงนะครับเพราะถ้าไปใส่ของเท่าของเดิมแข็งครับ ใส่เลยครับผมการไม่เสียเวลานะครับลองเติมดูก่อนนะครับลองเติมปุ๊บ แล้วเรากดลงดูกดลงดูครับน้ำมันโชคกดดู อ่า มันยังไม่เต็มครับเห็นไหมเอาให้มันอยู่ตรงประมาณสักเกลียวพอนะครับลองเกลียวดูเราเติมอีกสัก นิดนึง สัก ตูดขวดจากเมื่อกี้ครับสักอีกสักทีหนึ่ง นะครับ นี่สักขวดเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ครับ เติมอีกนะครับ โอเคเราใส่สปริงดูครับ อืม นี่นะครับผม อ่ะ เนี่ยน้ำมันจะอยู่ระหว่าง เกลียวพอดีนะครับ กำลังพอดีครับผมมา ถ้าช่างคนไหนดูแล้วแล้วรู้สึกว่า มันไม่ใช่หรือว่ามันไม่ มันไม่ใช่หรือว่ามันไม่โอเคหรือต้องน้ำมันตวงน้ำมันตวงเอาอะไรกวนมาตวงก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือแบบน้องๆที่อยากจะเปลี่ยนที่บ้าน นะครับ น้องที่อยากจะเปลี่ยนที่บ้านซื้อซีโชคเปลี่ยนที่บ้านเองแต่มีเครื่องมือนะครับก็แนะนำให้ทำนะครับผม ก้นก้นตูดนะครับสองก้นตูดเฟรมร้อยครับ หรือ เกือบเกือบครึ่งครับไม่ถึงครึ่งของเฟรมร้อยก็ได้นะครับสักหน่อยหนึ่งถ้าโชคเดิมนะไม่ตัดนะครับถ้าโชคเดิมไม่ตัดแต่โชคตัดก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับโชคตัดเลยตัดไปออกไปสองนิ้วนะครับ โชคเดิมก็ประมาณนี้นะครับถ้าตัดนิ้วหนึ่งก็ใส่เท่าเดิมได้ครับมันจะแข็งนิดนึงนะครับผม ก็ ใส่สปริงเสร็จปุ๊บ ใส่น็อต ใส่น็อตนะครับ หมุนเลย เดี๋ยวลองกดดูครับว่ามันแข็งไหม นะครับ ถ้ามันนิ่มหรือว่าอะไรเราก็เติมได้ครับเราสามารถเติมได้ ถ้ารถไม่มีการถูกการผิดครับอยู่ที่ความพอใจของเรานะครับ ว่าเอ้ยมันแข็งไปไหมหรือนิ่มไปถ้าแข็งไปเอาน้ำมันออกนะครับ อย่างเงี้ยครับ เนี่ยผมว่ามันนิ่มไปนะครับ นิ่มไปนะครับเราก็ เติมใหม่ได้นะครับ เนี่ยผมว่ามันนิ่มไปนะครับเราก็เติมไปสัก ครึ่งขวดแล้วลองดูครับมันลองได้หมดครับถ้าแข็งไปก็ถ่ายถ่ายออกเติมใหม่แค่นี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ เอาแค่ข้างเดียวพอนะครับยังไม่ต้องใส่เพราะว่าคลิปจะยาวไป ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับเปลี่ยนช่องจากบ้านนอกซิ่งไทยแลนด์เป็นช่างโรจน์ปราจีนแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับช่างโรจน์ปราจีนบุรีนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ